ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปให้ดูได้เลยนะครับตาม ID ไลน์ด้านล่างนี้นะครับไปพิมพ์ at sign ก่อนนะครับวันนี้นะครับได้เช่าพระชัยวัฒน์อันดับหนึ่งของหลวงปู่โต๊ะคือพระชัยวัฒน์เป๊งย้งปี2520นะครับ สร้างเนื้อนวโลหะนะครับ สร้างกันอยู่ 1,000 องค์นะครับโดยในชุดนี้จะมีพระกิ่งกับพระชัยนะครับพระกิ่งอยู่500นะครับพระชัยวัฒน์อยู่ 1,000 องค์นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่ หายากนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนี่มารีวิวให้ดูครับ ครับพระชัยวัฒน์เป๊งย้งนะครับก็จะมีผิวเนี่ยจะมี หลายๆลักษณะนะครับจะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับแต่ผิวจะมีบางองค์นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับบางองค์เนี่ย จะหล่อและมีคราบขี้เบ้าอย่างองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่มีความสวยงามก็คือเดิมมากๆนะครับก็คือ1พระไม่ได้แต่งนะครับมีคราบขี้เบ้าเนี่ย ซ้ายขวาองค์พระตามซอกเต็มไปหมดเลยยิ่งคราบขี้เบ้ายิ่งเยอะเนี่ยก็ช่วยในการพิจารณาความแท้ยิ่งง่ายนะครับแต่บางองค์ก็ไม่มีคราบขี้เบ้าก็มีนะครับบางองค์หลุดไปนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยก็มีหลายๆโซนนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับแล้วก็ตอกโค้ด3ตัวนะครับก็จะเป็นโค้ด ต่อเต่าดอกบัวนะครับแล้วโค้ดอะนะครับ โค้ดจะมี3ตัวนะครับก็ทางขวามือสุดเป็นโค้ดดอกบัวนะครับแล้วโค้ดต่อเต่านะครับแล้วโค้ดอะนะครับอันนี้จะตอกเบิ้ลนิดนึงนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะการแต่งตะไบและต่อโค้ดนะครับ ต้องดูดีๆนะครับดูว่าเป็นการต่อโค้ดนะครับอันนี้ถือว่าโค้ดครูทั้ง3ตัวเลยนะครับดูง่ายโดยเฉพาะโค้ดต่อเต่าที่ชัดเจนมากนะครับตรงนี้เนี่ยครับขี้เบ้าเยอะมากหน้าหล่อสวยมากดูจมูกครับโอ้ยิ้มสวยงามมาก คราบขี้เบ้าเยอะมาก นะครับคราบขี้เบ้านี่ยิ่งเยอะจะยิ่งดูเดิม ดูสวยนะครับเพราะพระเดี๋ยวนี้คนชอบเดิมๆนะครับองค์นี้ถือว่าผิวสวยมากนะครับ เดี๋ยวพลิกหลังให้ดูนะครับ เนี่ยองค์นี้ถือว่าคราบขี้เบ้าเยอะมากตามซอกตามแล้วก็ผิวนี่ออก ช้ำเลือดช้ำหนองอย่างที่ผมบอกครับว่ารุ่นนี้นะจะผสมทองคำเยอะนะครับ แฟนเพจท่านใดมีพระชัยวัฒน์เป๊งย้งหรือรุ่นอื่นของหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปให้ดูได้เลยนะครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ